สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเรา PSULIVE นะคะ อี พี นี้ อี พี ห้า แล้วค่ะ อี พี ห้า ของเราวันนี้มาคุยกันเรื่องสวัสดิการดีมีที่พัก พลอยไม่ได้มาคนเดียวเช่นเคยค่ะพลอยเอาเจ้าแม่มาด้วยวันนี้อ่ะปรบมือหน่อย อาจารย์พี่ปุ๋ย อ้าวว้าวหน้ามามาเพียบเลย เนี่ยค่ะอาจารย์พี่ปุ๋ยนะคะ อาจารย์ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พนิดาสุขศรีเมืองนะคะ อาจารย์พี่ปุ๋ยค่ะ
อาอาจารย์พี่ปุ๋ยนะคะ น้องๆเนี่ยเข้ามาเรียนแล้วก็จะเจออาจารย์พี่ปุ๋ยแน่นอน เพราะว่าอาจารย์พี่ปุ๋ยเนี่ยดูแลนักศึกษา
ค่ะ
เรียกได้ว่าวันแรกที่เข้ามาก็เจอหน้าอาจารย์พี่ปุ๋ยเลย
ค่ะ คิดว่านะคะ
เออ เด็กๆเข้ามา ปีนี้กำลังเลือกเลยค่ะ แบบขมักเขม้นเลย สมัครเข้ามาแล้ว ทีแคส รอบสอง เป็นรอบที่เด็ก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เนี่ยเขาตั้งใจรอเลยนะ เพราะคู่แข่งมีแค่เราอ่ะอีกไม่นานเนี่ยต้องเลือกคณะแล้วค่ะ ถ้าเกิดเข้ามาแล้วในมหาวิทยาลัยเนี่ยแม่ปุ๋ยอยากจะบอกอะไรเขาหน่อยไหมอ่ะ
เข้ามาเป็นนักศึกษาปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในวิทยาเขตไหนนะคะ นักศึกษาปีหนึ่งนั้น มหาวิทยาลัยนั้นจะให้อยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัย
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึงก่อน เมื่อกี้อาจารย์พี่ปุ๋ยบอกว่าเรามีวิทยาเขตไหนๆนั่นแปลว่าห้าที่
ห้าวิทยาเขตค่ะ
ห้าที่ที่เรามีเนี่ยหลายคนรู้จักอยู่แล้วเนาะที่เราอยู่ที่นี่คือหาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ปัตตานีสุราษฎร์ตรังแล้วก็ภูเก็ตทุกที่มีหอพักหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ทุกที่มีหอพักค่ะ
แต่ว่าเด็กปีหนึ่งทุกคนเนี่ยจะมีการขอให้น้องๆเนี่ยอยู่ในหอก่อน
ใช่ค่ะ คือ คือเราขอความร่วมมืออะค่ะ แต่เหมือนกับก็กึ่ง ถ้าไม่อยากอยู่ก็ ก็ได้ แต่ว่า
อะ ทำไมต้องอยู่หอพักอะคะอาจารย์พี่ปุ๋ย
เพราะว่าปีหนึ่งอะค่ะ กิจกรรมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปีหนึ่งนั้นเป็นการปรับตัวเข้ากับมหาวิทยาลัย เข้ากับสิ่งแวดล้อมต่างๆอะค่ะ การอยู่ในมหาวิทยาลัยนั้นน่ะ มันก็ทำให้น้องๆอะค่ะ ง่ายกับการที่จะไปเรียน ง่ายกับการนะคะ ที่จะไปหาไปทานข้าวนะคะ มันก็ทำให้การปรับตัวทำให้ความคิดถึงบ้านมันก็จะลดน้อยลงอะค่ะ อยู่ใกล้เพื่อนด้วย
อยู่ใกล้เพื่อนมากกว่าปีหนึ่งต้องปรับตัวเนาะคราวนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนดีกว่าอยู่หอในไหม
อยู่หอในค่ะ
อยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะจนตอนนี้ก็ยังอยู่
ตอนนี้อยู่ปีไหนแล้วลูก
ปีสองค่ะ
ปีสองอยู่ตั้งแต่ปีหนึ่งน้องกิมอยู่หอในไหม
ใช่ครับอยู่หอในครับ
อยู่หอในอยู่หอไหนลูก
อยู่หอหนึ่งครับ
ไปตายพูดอย่างนี้เดี๋ยวใครใครเข้ามาอย่าตามไปอยู่หอหนึ่งเลยเหรอ
ครับผม
หอหนึ่งนี้เป็นหออะไรอ่ะ
เป็นหออ่าเป็นหอของรัฐของของหอในหอ
ใช่
เป็นหอในหอชายอยู่รวมกันไหม
ใช่ ไม่รวมครับเป็นหอชายหญิงแต่ว่าแยกแยกปีกกันไม่
แยกปีกก็คือว่าในตึกเดียวกันเนี่ย
ใช่ใช่
ผู้ชายอยู่ฟากหนึ่งผู้หญิงอยู่ฟากหนึ่งมีโอกาสได้เจอหน้ากันไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่ค่ะ
อืม
ไม่ให้เจอเนาะอยากเจอกันลงมาข้างนอกตึก
ใช่เขาปิด ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่
เอาไว้เจอกันอ่ะน้องเน็ตอยู่หอไหม
อยู่หอค่ะ
อยู่หอไหนลูก
อยู่หอสามสี่ค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยู่ที่หอเดียวไหมทำอยู่หอสามสี่อ่ะ
อ๋อ คือว่ามันเป็นหอหอขนาดใหญ่ ค่ะเรียกเลยว่าหอสามสี่
ก็คือว่ารวมกันเหมือนกัน มีตรงมี center ตรงกลางอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็โอเค อยู่คนละซีก อยู่คนละปีกกัน อยู่หอในกันหมดเลย เมื่อกี้อาจารย์พี่ปุ๋ยบอกว่าการอยู่หอในเนี่ยทำให้เราได้ปรับตัว ได้ทำกิจกรรมเยอะขึ้น อันนี้จริงไหมน้องเน็ต
ค่ะก็คิดว่าจริงเลยค่ะก็คือเนื่องจากมาจากชลบุรีใช่ไหมคะปีหนึ่งก็คือจะกิจกรรมเยอะมากไม่ว่าจะประชุมเชียร์หรือว่าอะไรต่างๆเงี้ยค่ะคือการที่อยู่หอในแล้วกิจกรรมนั้นเลิกดึกก็ตอบโจทย์ได้ดีมากเลยค่ะคือคือเลิกกิจกรรมปุ๊บแล้วก็เดินทางสะดวกแค่เดินกลับหอก็
ก็สะดวกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชอบออกกำลังกายไหมเรา
ก็มีบ้างครับมีแบบไปวิ่งบางทีก็ใช่
พูดถึงไปวิ่งค่ะ วิ่งที่ไหนอะ
ก็ต้องอ่างน้ำอยู่แล้ว
วิ่งที่อ่างน้ำ
อ่าง ใช่
วันก่อนเนี่ยพี่เคยถามไปตอน อี พี สอง บอกว่าคนที่มีความรักไปวิ่งที่อ่างน้ำเนี่ยจะเห็นเป็นรูปหัวใจ น้องกิมเคยเห็นหรือยังคะ
อ่าเคยเห็นบ้างครับ
อุ้ยเคยเห็นรูปหัวใจด้วย แปลว่ามีความรัก
ไม่ไม่หมายถึงเห็นในรูปเลยในรูป
อ๋อเห็นในรูปอ๋อจริงเหรอมีคนแชร์รูปด้วยเหรอ
ใช่ครับ มีครับมีมี
เป็นรูปรูปหัวใจเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่
สุดยอด สุดยอด นอกจากไปวิ่งที่อ่างน้ำแล้ว ในมอเราไปวิ่งตรงอื่นได้อีกไหม
ได้ครับมันคือสนามล่างฝั่งตึกอ่าศิลปศาสตร์
ตึกเศรษฐศาสตร์ใช่ไหม
เออเศรษฐศาสตร์ใช่ครับ
อ่ะข้างหน้ามีสนามล่าง ถ้าเกิดว่าใครชอบธรรมชาติ ไปวิ่งที่อ่างน้ำ
อ่า ใช่ครับ
ขึ้นควนมดแดงเคยขึ้นหรือยัง
อ่า
ด้านบน
อ๋ออืม
อยู่ปีไหนแล้วนะ
อยู่ที่สาวครับ
ยังมีเวลาไปวิ่งควนมดแดงดูนะข้างๆกันนะคะ
ได้ได้
ไปขึ้นเขาแล้วก็มีที่อ่างน้ำ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบตรงนั้นข้างหน้า มีลู่ใช่ไหม
อืม
อ๋อ ไปเล่นกีฬาได้ ใครชอบฟุตบอลก็เล่นได้ อ่ะล่ะ เมื่อกี้น้องกิมมาจากจังหวัดไหนนะ
จังหวัดสตูลครับผม
จังหวัดสตูล
ใช่
ทำไมมาเรียนไกลถึงเนี่ย
ก็อย่างที่อ่าเหมือนกับเหมือนกับตอนที่ว่าอยู่มัธยมครับคือโรงเรียนพามาที่นี่บ่อยมากคือเป็นงานวิทย์เราคือพามาปีละครั้งแล้วก็ก็ไปไปมาไปมาประจำครับกับโรงกับมหาลัยนี้
งานวิทยาศาสตร์ที่น้องกิมหมายถึงนะคะ ทุกๆปีเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมกัน
ใช่ใช่ ใช่
ทุกๆสิงหาคมค่ะ จะมีกิจกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ เราเนี่ยก็เปิดบ้านเป็น Open House
อ่าใช่ครับ
ให้น้องๆได้เข้ามาในมหาวิทยาลัย น้องกิมได้ใช้เวลาช่วงนั้น เข้ามาแล้วรู้สึกประทับใจ
ใช่ครับผม ใช่ครับประทับใจ
ก็เลยมาที่นี่ แล้วก็อยู่หอในด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยครับ
ปีหนึ่งไม่ยอมออกไปข้างนอกเลย
ไม่เลยครับ
ไม่เลย น้องแป้ง อยู่หอในตั้งแต่ปีหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตลำบากไหมอยู่หอในเนี่ยมันต้องไปไหนไม่ได้ต้องกลับตรงเวลา หนูจะทำยังไงดี
ไม่เลยค่ะไม่ไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดกันอยู่หอในไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าเราไม่ได้เขาไม่ได้จำกัดอิสระของเราเราสามารถออกไปทานข้าวข้างนอกโมได้ไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าออกไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในหาดใหญ่หรือว่าไปเอ่อแบบว่าเพื่อนเราชวนไปไหนเราก็ออกไปได้ค่ะเขาไม่ได้มาห้ามเราว่าเราห้ามไปไหนอะไรอย่างนี้
เออไม่ได้ห้ามเนาะเพียงแต่ว่าเขาจะมีเวลาคอยดูแลใช่ไหมพูดถึงเวลาเนี่ยดิฉันคุยกับกรรมการหอพักกันอยู่นะคะตอนนี้โอ้ไม่ใช่เป็นเด็กธรรมดานะเรียนหนังสือก็เรียนกิจกรรมก็ทำกรรมการหอพัก
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
สองคนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องดูแลเด็กที่กลับบ้านกับหอพักดึกไหม
ไม่คือเราไม่ได้ไปกำหนดกฎเกณฑ์ที่จะไปต้องไปดูแลคนที่กลับดึกค่ะเพราะว่าคืออย่างที่รู้กันอยู่แล้วค่ะว่าคือเด็กที่มาเรียนมหาลัยก็คือต้องดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะดูแลแค่ความเป็นอยู่เช่นแบบว่าน้ำไม่ไหลก็แจ้งเรามานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม น้ำไม่ไหลก็แจ้ง ประตูเสียแจ้งได้ไหม
แจ้งได้ค่ะ
ได้ครับได้
ซ่อมเองเลยใช่ไหม
มีเจ้าหน้า
อ๋อ
มีเจ้าหน้าที่ให้ก็คือว่าเป็นคนคอยอำนวยความสะดวกให้
ที่มาครับ ใช่ครับผม
ป้าปุ๋ยคะ น้องๆทำกิจกรรมแบบนี้ มหาวิทยาลัยเนี่ยสนับสนุนให้เด็กๆทำกิจกรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องทำกิจกรรมด้วยอะคะ เวลามาเรียนหนังสือ หนูอยากเรียนเฉยๆ เดี๋ยวหนูไม่มีเวลาหรอกค่ะ
คือจริงๆแล้วในการพัฒนาค่ะ มันต้องพัฒนาทุกด้านนะคะ อ่ะ เอ่อ เรื่องของการทำกิจกรรมอะค่ะ มันเป็นการพัฒนาทักษะที่ภาษาอังกฤษใช้ว่า soft skill นะคะ ก็คือว่าพัฒนาทักษะในเรื่องของการจัดการ ในเรื่องของการจัดแบ่งเวลา ในเรื่องของการเข้ากับคนอื่นนะคะ มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ ก็ใช้ เราเรียกว่า transcript กิจกรรม
ทรานสคริปต์กิจกรรม
บังคับนะคะ ร้อยหน่วยชั่วโมงนะคะ
เป็นการขอความร่วมมือเชิงบังคับค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทรานสคริปต์ไม่ต้องแอบบอกเลยนะว่ามันมีประโยชน์มาก
ใช่ค่ะ พี่ขอเล่าเรื่องสวัสดิการให้นักศึกษานิดนึงได้ไหมคะ
อุ้ย สวัสดิการนี่มันหมายถึงอะไรอาจารย์ศัพท์ใหญ่จังเลย
เรื่องของการดูแลสุขภาพนักศึกษาค่ะนักศึกษาปีห้นึ่งที่เข้ามาค่ะ
ได
ที่เป็นกังวลว่าเดี๋ยวผู้ปกครองเป็นห่วงว่าถ้าเกิดลูกไม่สบายค่ะ จะทำอย่างไร
ยิ่งมาเรียนไกลๆด้วยใช่ไหมคะมาเรียนไกลๆ
ใช่ค่ะ
ไกลคุณพ่อไกลคุณแม่แบบนี้ ถ้าเกิดมาเรียนแล้วรู้สึกเจ็บไข้ไม่สบาย ทำไงดีคะอาจารย์พี่ปุ๋ย
ค่ะ มหาวิทยาลัยนะคะทำประกันอุบัติเหตุไว้ให้นะคะ ทุกคนนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งทุกคน ทุกคณะ ทุกวิทยาเขตนะคะ แล้วสมมุติถ้าถ้าป่วยถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุนะคะ ก็ก็ใช้บัตรทองตามตามตามโรงพยาบาลของแต่ละมหาวิทยาลัย ถ้าอยู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ถ้าอยู่วิทยาเขตหาดใหญ่อะค่ะ ก็ก็ใช้โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
สงขลานครินทร์ ถ้าอยู่ที่อื่นล่ะคะ
ถ้าอยู่ที่อื่น ถ้าอยู่ภูเก็ตก็ใช้โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ ถ้าถ้าวิทยาเขตตรังวิทยาเขตตรังก็น่าจะเป็นโรงพยาบาลตรัง อันนี้ก็คือก็คือใช้ใช้สิทธิ์ตามบัตรทอง แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็ก็เข้ารักษาที่ไหนก็ได้ค่ะ
ไอ้ต้องย้ำก่อนนะว่าอุบัติเหตุที่ว่าเนี่ยบางทีมันอาจจะมีมีดบาดโดนอะไรต่อยกัดได้หมดเลยมหาวิทยาลัยเนี่ยทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักศึกษาปีหนึ่งทุกคน
ใช่ได้ค่ะ ได้ได้หมดเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคน
ปีหนึ่งปีเดียวไหม
ทุกคน ทุกคนที่เรียนมา
หมายถึงว่าสี่ปีที่มาเรียนนี้
ทุกคนค่ะ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น เราสามารถจะไปโรงพยาบาลที่แจ้งไว้ได้เลย
ใช่ ถ้าถ้าอุบัติเหตุนะคะ ที่ไหนก็ได้
แล้วถ้าเกิดว่าไม่สบายแบบเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน
มีค่ะ ก็ไปโรงพยาบาลได้เลยค่ะ แล้วก็ใช้สิทธิ์ตามบัตรทองค่ะ
อ่าที่สำคัญค่ะจะบอกว่าเวลาใครไปใช้บริการที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เอาที่หาดใหญ่ก่อนนะ จะเห็นว่าน้องๆเนี่ยแค่แต่งชุดนักศึกษาไป แล้วก็ไปที่คลินิกปฐมภูมิได้รับการบริการดีมาก พี่ๆพยาบาลที่เคาน์เตอร์ คุณหมอเนี่ยดูแลดีมากมากมากที่สุดเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญด้วยนอกจากไม่สบายแล้วพี่ปุ๋ยคะช่วงนี้เนี่ยเรื่องแบบน้องเป็นโรคซึมเศร้าอะเยอะอะ เรามีหมอที่คอยดูแลใช่ไหม
มีค่ะ เรามี เรามีนักจิตวิทยานะคะ แล้วก็มีคุณหมอ และเราก็มีเครือข่ายกับทุกคณะนะคะ ทุก ทุกคณะ แล้วก็พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะติดต่อเป็นรายคณะไปนะคะ ข้อมูลนี้เป็นความลับนะคะ ไม่ใช่ทุกคนทราบนะคะ เฉพาะ เฉพาะคนที่เกี่ยวข้อง แล้วนะคะ เหมือนกับถ้าอยู่หอพักของมหาวิทยาลัยนะคะ เราก็จะมีเบอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรได้ โทรได้ทุกเรื่องนะคะ
อ๋ออยู่ทุกเรื่องเลยนะ
มีคนโทรได้ทุกเรื่องค่ะ เวลามี
ยืมตังค์ได้ไหมคะ
ยืมตังค์ไม่ได้
<laughs> ยืมตังค์เรามีทุนให้
เรามีทุนให้
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดไม่สบายใจ อยากจะคุยกับใครสักคน
เรามีบ้านวัยใสค่ะ
มหาวิทยาลัยให้
เรามีบ้านวัยใส
บ้านวัยใส
ค่ะ
คือชื่อของกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ
คือใช่ค่ะ มันจะมีบ้านวัยใสที่ตั้งอยู่ที่ใกล้ ใกล้ ใกล้ ใกล้กับตึกกิจกรรมอะค่ะ
คือมันเป็นสถานที่จริงๆเหรออาจารย์
ใช่ค่ะที่จริงๆ มี มี มีเจ้าหน้าที่ไปนั่งให้คำปรึกษา
น่ารักจัง
ถ้าไม่อยากเดินขึ้นไป เราก็มีเพจบ้านวัยใส
โอ้บางคนไม่กล้าไปหากลัว
inbox ไปคุยได้ inbox ไปคุยได้ค่ะค่ะแล้ว
inbox ไปคุยก่อนได้อันนี้สำหรับน้องๆที่ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราใช่หรือเปล่าเนาะ เราเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่าเรากินข้าวไม่ได้เลยช่วงนี้ เรารู้สึกเราไม่อยากเข้าหาคนเลยช่วงนี้ อาจจะมีโอกาสอยู่บ้างเล็กน้อย มันเป็นมันเป็นโรคฮิตที่ไม่มีใครอยากเป็นหรอกค่ะ แต่เรามีคนดูแลให้
ถ้า ใช่ค่ะถ้า ถ้าอยู่หอแล้วเกิดมีอาการไข้สูง หรือว่าปวดท้องกระทันหันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีหน่วยฉุกเฉินนะคะ ซึ่งจะมีรถฉุกเฉินรับนักศึกษาส่งโรงพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
เวลาเรียนที่คณะเนี่ยเขาดูแลเราดีไหม
ก็ที่คณะก็ดูแลดีเหมือนกันค่ะคือถ้ามีปัญหาอะไรอย่างงี้ค่ะก็สามารถปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดเหมือนกัน
เออเวลาเรามาเรียนเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเรามีอาจารย์ที่ปรึกษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าคำว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยคือน้องๆทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะเราจะได้คุณพ่อคุณแม่อีกหนึ่งคนที่นี่จะมีอาจารย์หนึ่งคนคอยดูแลเราเป็นกลุ่มๆใช่ไหมมีอะไรก็ปรึกษาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยกเว้นเรื่องเงินเหมือนกัน
ใช่ค่ะเรื่องเงินปรึกษาไม่ได้ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องเงินก็คือคุยได้เดี๋ยวอาจารย์ก็จะหาช่องทางให้
คุยได้
อ๋อใช่ค่ะเป็น
ใช่
ใช่ไหม
ทุน
เป็นทุนอย่างนี้ให้นิติศาสตร์ดูแลดีมากๆอ่ะวันแรกเราย้อนกันกลับไปว่าวันแรกที่เราเนี่ยได้รู้ว่าเราเป็นนักศึกษามอ เป็นลูกพระบิดาวันนั้นเรารู้สึกยังไงลูก
เอาสำหรับหนูก่อนนะคะก็คือตอนแรกที่รู้ว่าว่าได้ที่เนี่ยค่ะก็คือรอฟังประกาศจากคณะว่าเขาอาจจะนัดทำกิจกรรมวันไหนก็คือนับเวลาถอยหลังเข้าหอพักเลยค่ะตอนนั้น
นับเวลาให้ตัวเองเลยนะว่าอยากจะเข้าหอพักใจจะขาดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีกิจกรรมให้คือพอมาปุ๊บมีกิจกรรมเลยเหรอ
ก็คือมันจะเป็นกิจกรรมของคณะค่ะใช่
อ๋อน้องกิมอ่ะนิติศาสตร์กับวสกเหมือนกันไหมมีกิจกรรมแบบนี้ไหม
มีครับมีมีแบบต้อนรับเหมือนกับตอนที่เข้ามาก็รู้สึกเหมือนตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนเด็กปกติทั่วไปพอเข้ามาปุ๊บก็เหมือนกับทุกคนแบบต้อนรับดีมากครับแบบเหมือนกับตั้งแต่ตั้งแต่เข้ามาหอพักก็มีแบบพี่ๆมามาต้อนรับมาแบบมาให้ให้บริการแบบแบบนี้แล้วก็เหมือนกับเวลาไปคณะก็มีพี่ๆที่แบบคอยดูแลแล้วก็ต้อนรับอย่างเป็นกันเองมากก็
คือมาแล้วไม่เหงาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพื่อนก็เยอะ
คือมาโดดเดี่ยวจากจังหวัดของเราก็จริงแต่มาถึงปุ๊บมีอาจารย์ที่ปรึกษามีพี่รหัสไหม
ใช่
ตอนนั้นยังไม่
ยังไม่รู้จักเขาเป็นใครแต่ที่แน่ๆเนี่ยได้เพื่อนใหม่จริงๆยิ่งมาคนเดียวนี่ยิ่งดีนะตอนที่แป้งมาแป้งมีเพื่อนมาด้วยไหมหรือมาเดี่ยวๆเลย
รู้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
มีค่ะแต่ว่ามีน้อย
มีน้อยแต่ได้เพื่อนที่นี่
ก็ทำความรู้จักเพื่อนใหม่
อ๋อ สนุกไหมพอเข้ามาแล้ว
สนุกค่ะ
กิจกรรมแรกเลยที่เราเข้ามาเราต้องเจอเวลาเราเป็นเด็กมอเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ประถมนิเทศ
ปฐมนิเทศคืออะไรคือนั่งฟังในห้องเฉยๆอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ เหมือนกับ อ่า เรารวมกันทำอ่าร้องเพลงมหาลัย เหมือนกับ เหมือนกับเป็นการเจอทั้งหมดของ ของของของทั้งทั้งมหาลัยครับทั้งสิบเอ็ด
ก็คือว่าเราอยู่คณะนี้นี่นี่นี่ก็จริงแต่วันประถมนิเทศเนี่ยจะรวมเด็กทุกคณะ
ใช่ครับ
ใช่
มาเจอกันก็จะได้เห็นมากหน้าหลายตาเพื่อนๆรุ่นเดียวกับเรามีอะไรบ้างกิจกรรมทำมารู้สึกภูมิใจที่ทำกิจกรรมนู่นนี่มีกิจกรรมทุกคนเลยเรียนหนังสือทันไหม
เอาส่วนตัวหนูก่อนนะคะก็คือ ทันค่ะเนื่องจาก แบ่งเวลาอย่างชัดเจนก็คือกลางวันก็คือเรียนปกติใช่ไหมคะส่วนตอนเย็นก็คือทำกิจกรรมของหอพักส่วนตอนกลางคืนก็คือก่อนนอนก็อ่านหนังสือค่ะก็จะแบ่งเวลาไว้ชัดเจนว่าช่วงนี้คือทำอะไรค่ะก็จะไม่กระทบกับการเรียนแล้วก็กิจกรรม
ถ้าแบ่งเวลาได้ชัดเนี่ยก็สามารถจะทำได้ทุกอย่างไปพร้อมๆกันเลยน้องกิมล่ะคะ
ใช่
ใช่ครับเหมือนกันครับเหมือนกับเราต้องแบ่งเวลาให้ดีๆแล้วก็แบบเราต้องมีการ balance ใช่การใช้ชีวิตของเราเหมือนกับ
เนาะ
เรามีกิจกรรมแต่ว่าเราก็ยังให้กิจกรรมมากับการเรียนด้วย
เนี่ยเราก็จะได้ทำสองอย่างไปพร้อมๆกันเหมือนกันน้องแป้งล่ะ
ใช่ประมาณนี้ ใช่ครับ
ค่ะเหมือน
เทคนิคเทคนิค
เหมือนกันค่ะก็แบ่งเวลาให้ชัดว่าเราจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะแล้วก็ เอ่อเราเราต้องรับผิดชอบตัวเองสูงมากๆเลยค่ะ
เมื่อกี้นี้เรามีเทคนิคในการที่จะใช้ชีวิตในการเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยได้ถ้าตอนนี้น้องๆเนี่ยฟังฟังอยู่แล้ว อยากเรียนมอจังเลย มีอะไรอยากจะบอกเขาสักนิดไหม ต้องคิดนานไหมเนี่ยเวลาอยากมาเรียนมอเนี่ย
ก็คือ ถ้าใจเรียกร้องอยากจะมาเรียนที่มอค่ะก็คือมาได้เลยค่ะเพราะว่า ทั้งอาจารย์หรือว่ารุ่นพี่เองก็พร้อมต้อนรับน้องๆเสมอค่ะใช่
อ่านะไม่ใช่เฉพาะนิติศาสตร์
ใช่ค่ะ
วจกเมื่อกี้วจกลืมถามเรียนเอกอะไรนะ
เรียนโลจิสติกส์ครับ
โลจิสติกถ้าตอนนี้มีเด็กกำลังอยากไปเรียนโลจิสติกเหมือนกันน้องกิมอยากจะบอกอะไรกับน้องคนนั้นบ้างคะ
ก็อยากอยากให้ถ้าถ้าสมมติว่าเราชอบก็อยากให้มาเลยเหมือนกับเหมือนกับ ถ้าเรามามอและสังคมดีมากเหมือนกับอาจารย์ก็ให้เหมือนกับดูแลเราเหมือนกับลูกอะไรประมาณนี้ครับก็แล้วการเรียนการสอนก็ครับครับครับจอมีคุณภาพมีคุณภาพใช่ครับ
ขับจอมากนะ มีคุณภาพเรียนโลจิสติกมาได้มาเป็นรุ่นน้องกับน้องกิมได้นะคะ
ใช่ครับ ได้ครับได้
น้องแป้งอยากมาเรียนที่นี่ ต้องเตรียมใจอะไรมาไหม
ก็ชอบอะไรก็ขอให้เรียนอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็ขอให้ตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่ทุกคนรอต้อนรับเสมอทั้งอาจารย์แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ
อ่า
ศิลปศาสตร์ยินดีต้อนรับด้วยนะคะ
เนอะศิลปศาสตร์วจกรแล้วก็นิติศาสตร์ยินดีต้อนรับ แต่จริงๆแล้วเรามีอีกหลายคณะเลยนะอาจารย์พี่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเยอะค่ะ
เยอะมากเลยก่อนลากันไปพี่ปุ๋ยค่ะ เมื่อกี้นี้เราบอกว่าเราดูแลลูกหลานดีสุด มีบ้านหลังหนึ่งที่เราเนี่ยดูแลเขาสำหรับการมีปัญหา ถ้าเกิดฟังเรามาเนี่ยจะตอบได้ว่าอาจารย์พี่ปุ๋ยเนี่ยพูดชื่อบ้านอยู่ชื่อหนึ่งค่ะ ชื่อเมื่อกี้เนี่ยทอยก็ย้ำไปหลายรอบเหมือนกัน เป็นบ้านที่ทำอะไรบ้างนะพี่ปุ๋ย
ให้คำปรึกษาในเรื่องของทุกเรื่องอะค่ะ
มีปัญหาก็ปรึกษาบ้านนี้
ใช่ค่ะ
ที่บ้านนี้มีใครนั่งอยู่บ้างอะคะ
มีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการอบรมมาค่ะ และเป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดย โดยตรงค่ะ ที่จริงมีอีกที่หนึ่งนะคะ คือหมายความว่าในในหอพักเองอะค่ะ ถ้านักศึกษามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เช่นนะคะ ไม่มีเงินกินข้าว เราก็มีครัวที่ชื่อว่าครัวลูกพระบิดา
โอ้นั่นมีครัวลูกพระบิดา
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ มีข้าว มีอุปกรณ์ นะคะ มีอุปกรณ์แห้ง เช่นไข่ เช่น เอ่อ ปลากระป๋องเนี่ยค่ะ ก็นักศึกษาก็ไปจัด ไปจัดหุงหาเองได้
ก็คือว่ามีเตรียมอุปกรณ์เอาไว้ให้พร้อมกับวัตถุดิบด้วย
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ไปหุงหาได้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาว่า
ได้ค่ะมีปัญหา มีมาม่าค่ะ มีอะไรค่ะพร้อม
เออพร้อมเนาะ อ่ะเราเนี่ยก็คงน่าจะมีความเป็นลูกพระบิดาเต็มตัวเลย ในฐานะศิษย์ปัจจุบันเนี่ยพูดไปแล้ว วันนี้ขอศิษย์เก่าอย่างพี่ปุ๋ยเนี่ยแล้วก็เป็นผู้บริหารด้วยพี่ปุ๋ยอยากจะบอกอะไรกับน้องๆที่จะเข้ามาใหม่ไหมคะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ มีความ เป็นหนึ่งทั้งในเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัยนะคะ คือเข้ามาแล้วมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพคับแก้วนะคะ เข้ามาแล้วไม่ผิดหวังทั้งในเรื่องการเรียนที่อยู่และสวัสดิการ เข้ามาพอรับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วมีปัญหา ไม่ต้องท้อเลยนะคะ ติดต่อเลย ติดต่อกองกิจการนักศึกษาทุกเรื่องแก้ได้หมดค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสวัสดิการดีมีที่พักของเรานั้นมีอยู่จริงนะจ๊ะสวัสดิการดีมีที่พักของเราพร้อมกับนี่ facility ข้างหลังต่างๆมากมาย นอกจากสระว่ายน้ำแล้วฟิตเนสโรงยิมตีแบด table tennis จะอะไรก็ทำได้หมดเลย
ที่หอพักก็มีเครื่องออกกำลังกายค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่ากลิ้งลงมาออกกำลังกายเลยนะ
ใช่ค่ะมีสนาม สนามออกกำลังกายกลางแจ้งค่ะ
สุดยอดสุดยอด วันนี้ขอบคุณอาจารย์พี่ปุ๋ย ขอบคุณน้องแป้ง น้องกิม แล้วก็น้องเน็ตค่ะ สำหรับ อี พี ห้า ของเราในวันนี้นะคะ จบลงแค่นี้แต่ อี พี ถัดไปนั้นตามที่ได้บอกกันไว้ค่ะ ต้องติดตามชมให้ดีเลยนะคะ ว่าเราจะมาคุยกับสองคณะนี้เรื่องอะไรบ้างสำหรับวันนี้ค่ะ PSULIVE ของเราจบลงแค่นี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะสดกว่านี้ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ